สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มี มีป้า มีแม่ป้าคนหนึ่งเรามาสอบมาให้ผู้ข้าตามหาลูกทางเบอร์โทรศัพท์ หากะโทรไปสองรอบแว่วๆลูกเราบ่เห็นซาวปลายปีแล้วพี่น้อง ถ้ารอลุ้นนำกันเด้อว่ามันสิแม่นลูกเราบ่เพราะมีคนให้ข่าวทางท่าแขกพู้นว่าลูกเรามาเอาเมียอยู่หั้น ลูกเรามาเอาเมียอยู่หั้นได้ซาวปลายปีแล้ว บังเอิญคนในบ้านนี่เขาเจ้าไปเอาผัวอยู่พู้นแล้วเขาเจ้าไปยามเราก็เลยมาถามข่าวแม่ แม่ก็เลยนำแม่ก็เลยท้าวๆมามีคนไปบอกเราเราก็เลยท้าวมาเบิ่งลูกเรา เรามาหาผู้ข้าให้ผู้ข้าโทรให้ ก็เลยบังเอิญเป็น เป็นหมู่กันกับคนที่มีเบอร์โทรที่ลูกสาวเราไปเอา ไปเอาผัวอยู่บ้าน บ้านอิหยัง บ้านพ่อบ่ป้า บ้านเพิ่นละวะ บ้านนาบ้านนอนนาบ้านนานอน <laughs> บ้านเพิ่นละวะเขาไม่ได้บอกว่าบ้านเราน่ะ ทางท่าแขกพุ่นล่ะพี่น้องจักบ้านอิหยังบ้านนานอนบ้านนอนนาบ้านอิหยังจำบ่ค่อยได้ ได้โทรไปแล้วสองรอบว่าก็ ผู้ ผู้ในดองผู้ผู้เราให้ข่าวอะเรายังซักเครื่องว่ะ เดี๋ยวเราสิไปตามเราสิ เราสิย่างไปเบิ่ง คนที่ว่าเป็นลูกเราหั้นสิแม่นบ่ความจริงบ่จักหน่อยเพิ่นมาฮอดเพิ่นยังอยู่นาพู้น ผู้ผู้สิมีเบอร์โทรแท้จริงหั้นน่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นดองกับกับคนบ้านนั้น ถ้าเพิ่นมาฮอดถ้าลุ้นนำกันพี่น้องว่าเพิ่นสิพ้อลูกเราบ่ว่าสิแม่นลูกเราบ่เนาะ เพราะว่าลูกเราไปไทยตั้งแต่เฮิงซาวปลายปีแล้วบ่ได้พ้อกันกับลูก เราก็เลยเป็นห่วงเราก็เลยคิดฮอดเราก็เลยใจฮ้อ มีคนให้ข่าวเมื่อวานนี่มื้อนี้เราก็มาเลยเราก็เลยมาหาผู้ข้าเพราะว่าผู้ข้ารู้กันกับคน คนที่เราลูกสาวเราไปเอาผัวอยู่บ้านอันนั้นก็เลยโทรให้ เรากันจักหน่อยเราเดินทางมาแต่นา แล้วมาท่าลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าลุ้นนำกันว่าเราสิพ้อ ว่าเราสิพ้อกับอันลูกชายเราบ่ว่าสิแม่นลูกชายเราบ่ โทรเบิ่งโทรเว้า จั่งใดก็ให้เคลียร์ให้มันรู้มื้อนี้ว่าสิแม่นลูกชายเราบ่นี่เรานั่งรออยู่น่ะ หั้นเด้พี่น้องเรานั่งรอท่าอยู่ เดี๋ยว พอพออั่น หมู่ผู้ข้าเพิ่นมาแต่นาจะสิไถ่ถามรายละเอียดกันแล้วก็โทรไปหาในดองเพิ่นแล้วก็ในดองเพิ่นหั้นก็สิไปหาว่าผู้ที่ว่าสิแม่นลูกชายแล้วบ่ อันนี้บ่บ่มีรถบ่มีพาหนะบ่ได้ไปหาบ่ได้หยังพี่น้องก็ต้อง โทรเบิ่งทางเบอร์โทรศัพท์เอาเนาะ มาลุ้นนำกันถ้าเบิ่งคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าผู้ข้าสิลงให้อีกอยู่ รอลุ้นเบิ่งหั้นเด้เรามานั่งรอลูกเรา เรามานั่งรอลูกเราลูกเราบ่เห็นซาวปลายปีแล้ว ว่าสิแม่นลูกเราบ่ เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าลุ้นนำกันเด้อ เราก็บ่อยากเปิดเผยหน้าแล้วก็ผู้ข้าก็บ่กล้าถ่ายเลาแน่ มีแต่รุ่นยังยังบ่ได้ขออนุญาตเลาแต่ผู้ข้าอัดคลิปนี้ซื่อๆเดี๋ยวสิแอ่นเลาเบิ่งขออนุญาตเลาว่าเลาสิให้ถ่ายเลาบ่จักสิถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ คนบ้านนี่แหละบ้านดอนมีที่ผู้ข้าแต่งเพลงบ้านดอนมีนี่แหละพี่น้อง จักบังเอิญจักได้หรือว่าบุญวาสนามันสิได้ ร่วมกันละวะกับบ้านดอนมี มีน้องสาวคนหนึ่งเพิ่นให้แต่งเพลงให้สาวดอนมีก็เลยแต่งให้ อันนี้ก็มีคนแม่ป้ามาแต่บ้านดอนมีมาให้ช่วยตามหาลูกเราให้ ให้ค้นให้ให้โทรให้ให้ติดต่ออิหยังให้อีกพี่น้องเอ้ย สงสัยวาสนาผู้ข้าชาติก่อนก็เคยอยู่บ้านดอนมีนั่นแหละ ลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เด้เรานั่งรอลูกเราอยู่ เรานั่งรอรอท่าฟังข่าว ว่าสิแม่นลูกเราบ่เนาะพี่น้องเนาะ จบคลิปนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสบายดี